โอ้ยมันเอามือกรอบเอา
ฮะ
มีเงินบ่
จริงๆแล้ว
ไม่
ที่เรามันเอามือกรอบกระดูก
เอายืมมาพันเนี่ย
ฮะ
ยืมมาพันเนี่ย
บอกพอพันแต่เรา
เรียนไม่ให้
อยู่ตายวิวอยู่
มึงดู
นี่วะ
นี่ไหมตัวอันตัวปลาดุก
หาไม่ไม่มียังไง เราเอาหาหาอะไร
พี่มาพี่แล้ว
เดี๋ยวไปให้
โอ้ทั้งบ่
อืมไปยัง
โอ้พี่รวยไรพี่ โอ้ พี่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 เอาก็พี่
โอ้ยมึงอย่าใกล้กูข้างหลาย
บอกอีปีโอนมามัน
หลายก็พูด
มึงขี่รถกันจิ
โอ้มีหลายตัวมันบุดบัดบุดบัดมันนี่
โอ้ยเป็นอย่างเขาไม่บอกกัน
นั่นแม่ตัวนึงมันหัวผู้รู้อยู่ไหม ปลาดุกเนี่ย นั่นแม่บวกกันไหม นั่นน่ะถือเรา มุกยุกเว้นบวกนั่นละหัวผู้รู้อยู่
โอ้นี่ดิห่างเลย อยู่ในวิ่ง ที่อยู่ลอยขาหัวละเต็มอยู่ทีละสามตัวสี่ตัว
โอ้ก็ยันกันแล้วโอ้โอ้โอ้
ลงไปเออ
ยันปลาดุก
นั่นละลูกจ้ะ ใส่มือน่ะ
ตัด
ใส่มือนั่นละนั่นละ
ทำได้บาทหนึ่งเพราะเขาผู้ใดออกผู้ใดละ
ปลาดุกอ่ะ มันพวกอีดีจังไหนนกข่อยบ่เอาบ่ข่อยเห็นผู้รู้
นั่นน่ะ
บ่กล้าอย่ามันดิ่งแห้ง
พูดโอ้ยเดี๋ยวเข้ามาใต้ขา
งามครับงามเนี่ย
นี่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 เลย
จะบอกเลี้ยงให้แล้วมันปลาดุก
เออ
คนซ่อนตัวปลาดุกเอาแมงให้เบิดเด้อห้อง
โอ้แมงเอ้ย
เอาเถอะ ดูหาไปเรื่อยๆตัว
แมงเสียดายมันมีแต่ตัวงามตัวปลาดุก
เดี๋ยวทำหาง
จะบอกกำขัดกำขัดแม่ตัวปลาดุก
โอ้ย
เรามาเพียงอีกเพียงจังหน่อย
ไปทางอื่นก็ไปหางก็ไม่อยู่ใต้บางขากูนี่แหละ กูก็เสียวคือกันนี่
แต่ตัวนึงอ่ะ
พูดล่ะ
โอ้ยบ่กล้าจับหรอก ปาดไก่ครึ่งหนึ่งอยู่ซ้ำแขนนี่ไว้เนาะ
พ่อเราเป็นเดี๋ยวนี้
อ้อไม่หมด
จับรถ
โอ้ยบัว
จับไปตัวนั้นตัว นั่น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 
กูลองมันก็น่าสนุก เนี่ยจับได้อีเลีย
เอาเอาผมเอาเอาตัวไม้เอาตัว เจ้าตัวนั้นผมเอาตัวไม้เอาตัว
เยอะ
ข่อย ไปกวดไม่ต้องขึ้นมันตอดข่อยเอาย่องข่อยหนีเลย
เอากดส่วนท่อเมื่อกี้เนาะจึ๊กบาทหนึ่งเนาะ
ว่า
ถอยขึ้นไปอาบน้ำก่อนจะตั้งหลักใหม่
รักเห็นไหม
แล้วก็ข่อยบ่ปวดนี่ปวด
มือเดียวแต่ว่ามันหลายมือตัวสีโต้กันเนี่ยกูอ่ะส่วนกูให้สำหรับกูให้ผู้อื่นบ่กระซ่างบ่ว่ากระซ่างผู้อื่นเดี๋ยวต้องเพิ่นแต่ว่าสำหรับกูนี่สองมือยังบ่ทันยังมุบมุบอยู่
นั่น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 
อันนี้ก็บ่ปวดแต่ว่ามุบมุบซื่อ
เอาเอาไป เอาไปได้ไปได้
นี่แหละ เพราะกูไม่อยากเล่นน้ำ นี่แหละ
เป็นได
เนี่ยนั่นนั่น
นี่แหละผู้เริ่ม
ว่าเริ่มก่อน
พักว่าน้ำแล้วกูจะลงอ่ะเนี่ย
นี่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 
ตั้มลูกน้องมาตั้ม
เอา
ลูกน้องมา
เขาจับปลาดุกกันวุ่นๆบ่ลงมาซอยนี่แม่เว้ยแต่มันไงยังไง
นั่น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 
แล้วเราเขาว่างไว้ลงหัวขึ้นมาเนี่ยนะ
นั่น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  จ้าเองอยู่สิ
สวนปลาดุกเลย
อันนี้ปลาคอ
เว้ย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 
ประกอบ
เอาครูมา
โอ้ย
เอาไปใส่ถังแหม่
เอาไปล่างใส่ถังให้พูดนะ
โอ้ย
มึงมาใส่ยังนี่ บอกไปใส่ถังนี่ เออบอกใส่ถังนี้ใส่ถังนี้ดิบอกใส่ถัง ใส่ถังกัน กี่ก้อนเนี่ยน้อยกัน
ที่เดียว
สินักเจ้า
ที่เดียว บ่ได้ว่าหยังดอกยานปลา
พูดแล้วไปอยู่ที่พ่อกูหลายให้
เอาไปหัวหน้า มึงเงินเลยเว้ย
ยานปลามันตายเอาขึ้นไปขึ้นไป
นั่นนั่น
โอ้แม่เดี๋ยวอนาคตนาจะมาสดดีอนาคตนา ของผู้รู้รถได้ตะโก
ไป สูบน้ำออกอีกตั้มไปน้ำมันไหล
หยุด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 เออมึงอย่ามาใกล้กูข้างไหล เอออยู่นิ่งๆฝากไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละตัว
โอ้ยหาเลยแม่งปลาคอตัวนี้แม่งไปเอ้ยไปทางไหนวะ
เนี่ย
โอ้
ปวดท่านเหมือนอยู่ป่าอักลากอยู่มันน่ะ
หนีนะ
ยุ่งหนาลุงหนาอีกตัวหนึงพุ่นน่ะบุญลอยไปพุ่นเนี่ย โน่หิวไปโน่
ไอ้เก๊ข้างหลังปลาคอใช่ไหม
หิวไป หิวไปใส่ถังน้ำลุงพันธุ์หิวไป เร็วๆมันเต็มถังแล้วเร็ว
โอ้ปลาดุกไหมจังมันบันไปอยู่บ้านกูแท้ ด่าที่โดนกูไปกูโยนมัน มันนี่เรียกเหรอวะ
มันไหลพุ่นเลยปลามันบ่ายไหล
นี่นี่
พุ่นพุ่นพุ่นบ่นับลากกัน
ระวังเด้อปลาดุกอีหลีเด้อบ่
นี่เอาตัวนี้ใส่ไปน้ำ
บอด
เอาไปเทศเราก็ถังมาใส่ไปอีก
บ่ต้องถามเลยเด้ ตัวนึงอยุตีนเนี่ย
หิวไปให้เขาล้าง
อย่ามาใกล้เด้อหนีแต่ว่าตีหมองเลยดิ
จากทาล้างปลามา แต่พยาพันล้างหนดหนูล้างหนดหนู
ไม่เสียเลย
เอาใส่วิ่งล่างแท้ใส่วิ่งล่างกันละมั้ง
ค่อยๆตอดเอา
นั่นน่ะยืนข้างหน้าลุงนั่นมันมันมันอักลากไปอยู่นั่น
เอาถังมาเรื่อยถังมาเรื่อยมา
ไปสูบน้ำออกอีกนะตามเอ้ย นั่นน่ะน้ำไหลอยู่ไหม
ยัง
เว้ยไปสูบน้ำออกอีก
หลอดเลย
ไม่ได้บอกโอ้ย ไม่ตลกนะเร็วๆน้ำมันไหลไปน่ะปุ่นน่ะปานบินมันลอยไปปุ่น
เออโอ้ยต้องเลี้ยวเบิ่งดอก
คอคอไปแล้วคอไปแล้วคอไปแล้วเนี่ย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 ถึงนั่นแหละเออถึงนั่นแหละครับ
อย่ามาเอาลงไปไหนอย่าลงหันละ
เนี่ยแถวนี้มันจะมีอะไรเนี่ย
หลายอยู่ มัน
<laughs>
ได้ไป
เดินข้ามไปทางเนี้ย
ปานปุ่นน่ะปุ่นน่ะมีแต่ปลาเข็งเดือดปุ่น
โอ้ยได้แล้วปะคอ
อีหลีใช่อีหลีเลยไม่ได้พูดเลยนี่นั่นนั่นนั่น
ไปอยู่ไปทางไหนเนาะกูคือหนังกูนี่เนาะกูเสียบ่เนาะ
นี่นี่นี่โอ้ย
เกือบมันนะ ในรอยนั่นทีละ
มันบ่เบิดก็บ่เหลือพอโตอ่ะ ลองมึงรถวะ หาคักปันเนี่ย
แปลน้ำออก
ปลาดุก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 
ว่าบ่เดี๋ยวพ่อสองโลนึงวะ
ดุกเด้อดุกเด้อ
พอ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 
เบิดคักกูดอกอายุมัน
ไปลงทางไปสูบน้ำเอาอีก
นี่ปลาดุกนี่อยู่นี่
น้ำไหล
นี่
โอ้ยปลาดุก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 โอ้บอกไงเลยว่ะลุงตาไปไหนลูก
แล้วไทยซื้อดิ
มีปลาเหลืออีกบ่คือบ่เห็นบ่อนน้ำกลนไหม
นี่
บ่เบิดก็บ่เหลือพอโตว่ะ
โอ้พุ่นพุ่น หัวพุ่งกูพุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ยมัน ต่อสิบวันเนี่ยบ่เอาบ่เหมือนมา
ยังท่านเบิดได้ปุ่นน่ะดินด้วยปุ่นน่ะ
โอ้โหมันบ่เบิดอยู่แล้วเลี้ยงบ่เบิดน่ะ
เมียนี่หรอพุ่นมันดินทนๆพุ่นเห็นออกบ่
บ่เลี้ยงเบิดบ่เบิดดอกยังอีกอยู่ปุ่นน่ะ
พุ่นร้อย
มาไหม
เหลืออยู่สองโลกว่านี่นะ
เพื่อนไหม
เฮ้ย
ไป
ในสา
หาเม็ดหนึ่ง
ต่อทิพย์ว่าเหลียวบ่เหมือนบ่เอิ้นต่อทิพย์ว่ายังเหลืออยู่วะ
บ่บ่ได้ดีเลี้ยวเห็นสองตัวพุ่นร้อยลงอยู่พุ่น
แม่นมา
อยู่นี่ไหมนี่นี่นะปลาดุกสองตัวเลย
น้ำมันไหลยังมาสั่งเอาน้ำออกอีก
แม่นว่าวันนี้นี่นี่ตาส่วนอยู่นี่ว่าท่านเห็นอยู่ไหม
ตัวบอกยังไงเลย
ตอนมือไฟแล้วไฟปวดท้องสิตะแลนี่
เว้ย
อ้าว
โอ้ย
จะเรียนจะเรียนไงเราดูจะคว่ำเนี่ยมันเล็กน้อย
ของกูดินแกนได้เยอะ
ตามเยอะบ่ายดิคุณ
อ้าว
ตกใจหมดเว้ย
เอาน้ำขึ้นไหม ที่ไฟไหม
เดี๋ยวไฟคุ้มเลยที่ไฟอ่ะ
นี่นี่นี่
จักแมนบ่แมน
เฮ้ยปลาคอดิเฮ้ย
ลัดไว้ลัดไว้ใกล้มาลัดไว้
ไปทั้งหมด
ปลาไหลครับแค่นี้
ทั้งหมด
ลงมุดจอตาดิ
นี่นะ นี่สิปลาดุกตัวนึงนี่สิ
วิ่งให้เรา
เอาไปมา
อยู่หันนั่นเด้เออนั่นแหละ
เปียเปียมื้อนึงเอ้ยบินมาเปียไรเถอะลอยเปียไร
โอ้ยไหลเกิดดูหันละ
กูจะเมียดอ่ะ
ปลาดุกทั้งหมด ใส่ ผู้แก่เสียเนี่ยเนาะ หรือว่าปลาดุกย่านวะ เนียนได้เนาะ ว้า ปลาดุกย่านได้เนาะ
นี่นะว่าปล่อย
ไปละ
ปลาดุก วิ่งวิ่ง
ปลาดุกดิ
ดุก
บ่ยิงหาหมดจัดการ
โอ้ ได้ยัง นี่
กลับมากลับมา
นี่นี่นี่นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งใกล้วิ่งมาส่วนใกล้ วิ่งมาส่วนใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วใกล้ขอนมาแล้ว
ว่านี่สู้ตายป่ะ เอาไก่เอาไก่เอาเอาคุบ
มึงบ่ลงมาให้คนซื่อนะ
จักแมนแถมว่าแถม
ไกลไหมไกล
แมนเลย
ปลาดุกไป
เอา
เอาวิ่งพ่อเอา
จับแล้ว
เอาใส่ใส่ถัง
ตัวแต่ไก่หำกูเนาะมันบ่หำกู
พ่อมันหลายครับ
นี่นี่คือนี่คือนี่ไปที่นี่
นี่นี่
หลายแล้วเนี่ย
จับดอกปลาดุก
กูบ่กล้าจับหรอกไก่หำกูยันหำกูอันตราย กูเลยป้องกันหำกูไว้ก่อน
มานั่นน่ะกูว่าแล้วมึงฝากไว้ก่อนกูไม่ยอม
นี่ขา
มาเอาไก่ทิ้ง
ปวดปวดนิดนิดนิดผมกับปวดนิดนิดนิด
เนี่ยนี่ไก่
ดูเพี้ยว่าคนเหรอ หาบ่พอไอ้เพี้ย
นี่ไก่สักไก่ตัวนึง โอ้ยปลาดุกหลายดิ
ไหนล่ะ
นี่ไปแล้ว
นี่คือตัวนึง ตั้งนาน
นี่
ไปแล้วอีกนะ ไปทางเก่าทางเก่า นี่นี่ ไปไป
อืม
เอาหันไหน
ยิ้มกูดิ
ลงมานี่มานี่
ยกวิ่งมาก่อน
โดนบอก
เออนั่นละ
โดนบอก
กระดูก ปลาคอก็มอง
โอ้ยปวดมือแล้วป่ะเนี่ย แพ้ว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแพ้ว่ะ
ปวด
ปวดละหาแพ้ละ
ไปล้างน้ำบอกกูดูดให้ กูดูดแผลได้กูไม่ได้ดูดอย่างอื่น กูดูดให้ ขันมาเศร้าเตะปากคนท้ายรถ
มามดให้ดูเร็วกูลุกขึ้นก่อน เตรียมเนี่ย นี่ได้อย่ามากวนเนี่ยคนจะนั่งจับปลาดุกห้ามกวน
นี่เข้าไป
นี่ไง
นั่นน่ะกูว่าแล้วมันหลายครับอีหลี
ปลาอีเดือด
กูหลับ
อ๋อบ่เนี่ยพูดแล้วพะนะ ปฏิว่า เอาละตัวนี้ไปเทแล้วบ่เนี่ย
โอ้เนี่ยลุงนัดเพี่ยพวกหัวเหรออยู่ข้างๆกันกูทางกันน่ะปลาคอล่ะนั่นพวกหัวเหรอเห็นตั้งหัวนั่นน้อยๆคือใบตองน่ะอย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงพี่พี่ นี่เป็นหัวน้อยๆคือใบตองน่ะเออนั่นแหละ เออนั่นนั่นนั่นน่ะปลาอะไรปลาคอบ่ พี่
ปลาอะไร
คนละตัว
ไปพี่แล้วนี่นี่หมดนี่มึงมามือกูบ่นี่
ตัวใหญ่ดีงะปลา
หมด
งาม
หมด
โอ้ยไงทางออกไปแล้ว
มึงซักนี่นี่คันมึงไม่ได้กูให้มึงเหยียบหัวกูเลย
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวนี่
เอาหมดซักหมดเร็ว
มือกูคุมไว้อยู่นี่
หมดเร็ว
เลี้ยวนั่น
โอ้ถ้าไม่ได้กูเหยียบจะบ่ายกันนะ
เออนี่ นี่มึงซัก
เอาก็มาแทงปลาได้ปะเนี่ย
มึงไม่ได้กูเหยียบหัว
บ่บ่บ่กินให้ไปกินเขาก่อนมันก็เหนียว
ฮะ
นี่
พูดอะพูดอะ
เดี๋ยวไป
ไปจับเป็นเกี่ยวไป
ว่าตัวน่ะลุงนักเป็นพยานเนี่ยเอา
บ่ได้ว่าถั่วดอกมันฆ่าปลาอยู่
ได้ไหม
ผู้นึงเอาปลาอยู่เนาะ
น่ะไม่ใช่
ดัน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 
เออนั่นน่ะด้วยนี่
เอากูถังลงไปป่ะน่ะลูก
น่ะกูได้แล้ว
ปลาไหล
นี่นะเราปั่นไว้ผมนะ
เอากูถังมาป่ะนี่
โธ่
เอาไปกูถัง
เห็นหน้าตากี่ตัวพวกเราเป็นได้เนี่ย นี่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 
ปลาไหลดิ
นี่
เอาหมดเอาหมดเอาเอาเอาหมดเอาหมด
สู้ไปแล้วนี่กระตะหาเจ้า นี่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  ยุตีนยุตีนตัวนึงยุตีนตัวนึงยุตีนยุตีนยุตีนเว้ย
ปลาเผา
นี่นี่ยุตีนยุตีนยุตีนนี่
อยู่ตีนเนี่ยใส่ใส่
กินกินได้เหรอมืดเปื้อน
ตีนออกไว้โพด
จะไป
ไงอ่ะ
ต้องเตือบอยู่ต้องเตือบอยู่
โอ้โห นี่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 
ยืนรอๆวิ่งเนี่ยลูกลูกกอบุกม่วงเนี่ยมุน้อยบุกม่วงเนี่ยยืนน้อยบุกม่วงนั่นล่ะ อยู่ใต้ทางละตัวหนึงอ่ะ
นี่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 
อยู่ใต้ทางพอดีละตัวหนึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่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  มือมือมือ
นั่นนั่น
นี่นี่นี่
มาหาได้ขยับอู้
เดี๋ยวเหรียญมาหาเอง มันเสียคนตัว
นั่นน่ะเห็นแต่หนวด
นั่นไก่ปลาเข็งตัวนึงไก่ ไก่ ไก่นั่นไก่แข็งลุงยงดึกมานั่นปลาแข็งตัวหนึง นั่นนั่นน่ะทางเทิงทางเทิงหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งเออน่ะ
เออบอกยังไงแล้วว่าไงนะ
นี่อะไรอยู่นี่อะไรมันอยู่นี่อะไร
เดี๋ยวเสียงเดียวไม่ชุ่มมันเดียว
มาหาได้ไปไกล
นี่นี่นี่
มันหาหมองส่วนนะครับเล่นแหละ
ไปแล้วก็
มันหันเลยเลย ขี่หาง
เอาชิบ อยู่ติ้นอยู่ติ้น
ทุ่งปุยเด้อแพ่
มาตีวงนั่งงานค่ะ
เอาแพมาแจก เห็นในน้ำเทียงพร้อมพร้อมดูเนาะโอ้ นี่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 
โอ้ยอย่าโยนเถอะเว้ยหมดใบไม้เนี่ย
โอ้ยตัวนี้ก็
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เงียงเสียจริงจริง
นี่นี่
เว้ยหักเงียงเลยวะ
นี่นี่แหละ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เงียงมึงนี่
เงียงบ่มีมีแต่นี่นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หัวสวย
เงียงกูเนี่ย
หัวแหลมเลยนี่คอยจับหางอยู่นี่จับเอาไหม
ใส่
นี่
ใส่หาง
นี่น่ะเห็นบ่
ตัวใหญ่ดิ
นี่
มันก็อยู่ดีละ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปยังไง
ปลาดุก
หรือว่าข่อยปลาดุก
เออใหญ่ว่าตัวนี้
เออเขาเห็นอยู่นี่หางมัน
บ่แม่นอันปลาดุกอยู่นี่ตัวนึง
ปลาดุกอยู่
ตัวใหญ่ดิไปแล้ว
ไปขึ้นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราถังเลยครับ
เจ้าเจ้าจะเอาซุ่มสาขาเอาเลยนี่นี่นี่ตัวนี้ไปทางนี้
นี่นี่อยู่มือขวานี่อยู่นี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 ่
อยู่ก็จับไปไปยัง
อยู่ก็จับ
คนไปจับ
มันบ่อยู่มันจับบ่อยู่
ไปไป
หนังเลยนี่
อยู่ทำข่อยตัวนึง
พุ่น อยู่ก้นลุงดานอีกตัวหนึ่งพุ่นน่ะบอลยำๆอยู่น่ะเดี๋ยวเรารอขาคู่ทั้งอ่ะเออเราแต่ท่านน่ะพี่ไอ้นั่นล่ะ
ตาตาตัวนึง
ไอ้ยกวิ่ง
นั่นละ
จุ๊บ <laughs> ว่าเข่ง
นี่แม่อยู่มือข่อยนี่แม่
โอ้นี่ตัวนึง
เจ้าจับบ่บ่ไอ้ต้นทางมัน
เออนี่แม่
จับอันนั้น
ปล่อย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 
เอาถังมานั่นละถังมาเออเอาเอาต้นใส่ก่อนเออเอาตัวไหมหามาข่อยตัวพยานเห็นเห็น
ตัวนึงนี่แหละออกไปนี่
เออ
นี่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่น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 นี่นี่ที่นั่นละนี่ละเออเนี่ย
ขาอ่อนบ่
นี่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 ตั้งไหนแล้วนะเอาอะไร
โอ้วินหนังข้างเหนือวินแล้ว
จับได้
ออกเปรี้ยวหรอวะ
จับได้ดิ
จับถังมาได้เนี้ย
โอ้ยนี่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 นั่นละนายเจ้าละ
นี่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 
เอานี่ทางเอาไปแล้วใส่ขาใส่ขาแล้วกอดไว้อันนี้ปลาคอมาปลาคอปลาคอ
เอามันคือสิไล่ไปไล่มาแต่เอา
โอ้ยอยากเห็นน้ำเห็นน้ำมันหาปลาพ่อ
ปลาดุกไหม
หน่วยไล่ไปไล่มา
เอาต่อไป
ไล่อย่างที่แล้วมันก็ชนเนาะ
นี่
มาเอาพี่เอาพี่
นั่นนั่นนี่ละถึงไปแล้วถึงไปแล้วเออเออ
มันอยู่ในรูเลย
เห็นยังนี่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 
ลองมา
นี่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 
นั่นแหละมันต้อง
ห้อยแล้ว
ไปจะไป
ห้อยแล้วนี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาขอ
ขึ้นแล้ว
เจ็บปะ
เขาเรานี่นี่แหละ
สองตัว
ตุ้มเบิ่งก็หัวกวนกันตุ้มเบิ่ง
เฮ้ยอย่าหมดหมดเลย
นั่นนั่นหมดตัวเลย
เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยได้แล้วปลาคอโอ้เนี่ยโอ้โอ้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในห้อยในห้อยเดี๋ยว
มันมีตัวหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวตีนี่ห้อย
จับปากมันทีนี้
มันนี่ตื่นเสียงเรา
มันจะตื่นเที่ยววัง
กูเบิ่งโอ้
ว่ามันนี่ตัวนึงเดียวแต่
มวนจังดี
นี่อะไรมันอยู่ที่นี่มันมันอยู่รถน้ำลอยตี
เอามันหันลอยลอยอยู่
หาเน้นห้อยตีนเลย
ง่ายไหม
ไม่เน็ตบ่ไม่เน็ตบ่
อยู่ใต้ตีน
แค่นี้เดี๋ยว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 
ครับอันนึงอยู่ใต้คนนะ
มันอยู่ตีนมันอยู่ตีนตีนไว้ตีนไว้มันอยู่ตีนมันตีน
เด็กหน่อยพ่อกี่ตุ่ม
เบี้ยคนตายตาย
ไปแล้ว ไปแล้ว นั่นนั่น
ปลาเค็งกับตัวใหญ่
ไปแล้ว
ๆปลาตัวใหญ่คักอีหลี
โอ้นี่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  ออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่นี่นี่ไปแล้วเออนี่นะเอาแล้วบอก
มันจะมีคนหิวแล้วเดี๋ยวมาไป ลาหิวแต่หิวก็ลาแล้ว เอามาตอนกัน
มันอยู่ตีนมันอยู่ตีนมันอยู่ตีน
ตัวมันหันนะก็เห็น
เนี่ย ต้มแล้ว
นี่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 เอาต้องเอาต้อง
เดี๋ยว
ใช่ใช่แล้วมันตัวใหญ่ปะ
โอ้หมดไปหมดละลุดไปทางไหนล่ะ ดูว่ะ
มันอยู่ตีนมันอยู่ตีน
วนครับวันนี้มึงจะน้อยหมดตั้งล้างมึง
เดี๋ยวก่อน
เจอตีน
พูดว่าไงก็เพิ่นจะติดฟ้าเพิ่นไว้
ระวังตีนระวังตีน ตีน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 
นั่นน่ะปลาดุกตัวนึงข้างหลัง
อยู่โซนนี้ได้โซนนี้
นั่นน่ะ
นั่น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 เออนั่นละนั่นละนั่นละ เออ รถบอก
ไม่อยู่นั่นเลยมันจะขึ้นแล้ว
ท่อนท่อนไก่ท่อนไก่ละ ไก่มีคนมาหิวแล้วท่อนละท่อนท่อน
โอ้ย
มีคนมาหิวแล้วท่อนท่อนท่อน
เอามาคอใหญ่จับ
พูดอะไรพูดอะไรไป
ลอยไปเหรอลอยไปข้างหน้าเราน่ะนะ อยู่ข้างหน้านั่น
เจ้าเจ้าเจ้าบอกมาเนี่ยได้บอก
ฮะ ไป
ยาสูบตัวเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงปุ่นมันบ้านอยู่ปุ่น
นี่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  นี่นี่
ว้า วิ่งอยู่ข้างหลังไม่ไกลไกลวิ่งอยู่ข้างหลังไม่ไกล ไกล
เอาไหม
วิ่งอยู่ข้างหลังไหมพี่ไอ้เออน่ะเออกูทางก่อน เอาดู
ออกยัง นี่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 
ไปสูบน้ำเอาอีก
อย่าไปสูบตรงนี้ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วหนู เดี๋ยวเปล่าละหนู
ตำนี้ล่ะ
หิวไปแล้วนะโอ้ย ไม่ก้นหิวแล้วไป เอ๊ะล้นแล้ว หิวก็ไหวแล้ว หนูมาหิวหนูมันหนัก
โอ้ยเจ้าถือไปหยังไอ้โทรศัพท์นะ
โอ้ยหิวหนัก เออนั่นน่ะเออน่ะไปบัดนี้
เอ้ยมาขอโดดแล้วผมคุยให้มาขอโดดไปแล้ว
ตาตาทุกคุยไหมนะ
นี่น้องหันจำเลย
ถึงมาอย่าง
ไม่ไม่กินดีๆคุยดี
หนึ่งสองสาม
ตาเหรอผม
บุ้ย งูปัดงูป่า เออเดี๋ยวมันได้ไปดอกมันหนูออกเบิดดอกมันกำลังออกเขาปลามันไหล จะบ่เบิดเป็น
ดูผมเหมือนดอกเนี่ย ว่าหายดีอ่ะ
ไปเอาน้ำบอกอีก
เอาเดี๋ยวทอโกว่ะ
เอาเอาเอา
นี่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 
เอาเหมือนแท้ๆแหละ
นี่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 
อยากปลาดุก
อยู่ห้อยขาข่อยนี่
ไปเอานี่มาไปเอา
ไปขึ้นถึงหนวดพอดี
ตบหนวดมันเด้อ
เอาวิ่งเอาวิ่ง
ตบนั้นกงหูรันกันเลย
กูเล่นกักเล่นเนี่ย
นี่นี่
ใส่ไปตั้งไหน วิ่งแม่ไกลไหนไหมมันสิ หลงมองวิ่งได้น่ะวิ่งมาส่วนปลาดุกอืม
เอาเด้อปีนเต็มหลังเลยเมื่อกี้ลำเลยที่นี่
แค่นี้มีหอมหมกม่วง
ไม่รู้ว่าไปยังหรอไป คิดว่าน่าจะถึง
ปล่อยในที่เดียวนี่เลิก
หมูแรงเขาก็มาเอาอีกเอาไม่ยังนอนบ่น่ะ
เห็นปะ
มันเด็กหน่อยน่ารัก
ออกมา
เล่นล่าแล้ว
ตีนข่อย
ปัญหาอะไรได้เลยล่ะ
เออ
เขาห้อย
มันปีนหัวสูงน่ะมันปีนสูงลงมาปัก
ไปแล้ว
โอ้ยขาเลย คิดว่าน่าจะตัวนึงแหละเนี่ย
ตัวนี้ตัวเป็นไงเนี่ยนี่ตัวเป็นไง
เบิ่งแต่ที่แรกแล้วจะสูบแล้วปลาดุกจับจับปลาดุก
มาปล่อยถือซุ้มแมงมาเนี่ย มามาเนี่ย
แล้วมันจะเป็นไหนสันนังเลยล่ะบัดนี้
นั่นทุกปุ๋ยทุกปุ๋ยใส่ทุกปุ๋ย อ่า
นี่นี่นี่เนี่ย
เดี๋ยวกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะคลิปหน้าพอกันไหมนะคะเนาะ หาปลามวนๆได้พี่น้องเด้อ